หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เรื่องการสัมผัส มือ
สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณครูเตย
สวัสดีค่ะคุณครูปู
ในวันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูปูและคุณครูเตยค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วเราเรียนหน่วยที่มีชื่อว่า
ประสาทสัมผัสทั้งห้า
ประสาทสัมผัสทั้ง 5เด็กๆก็เรียนไปแล้วหลายเรื่องเลย เอ๊ะวันนี้คุณครูปูกับคุณครูเตยจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไร เรายังไม่บอกนะ วันนี้คุณครูปูมีภาพปริศนาค่ะคุณครูเตย
ค่ะ
นะ เอ๊ะภาพปริศนาของคุณครูปูวันนี้เป็นรูปอะไรคะ
รูปอะไรคะเด็ก
รูปดาวนั่นเองนะ มีทั้งหมด 5 ช่อง ช่องแรก เลขอะไรคะ เลข 1ถูกต้อง ต่อไปเลขอะไรคะ 2 ช่องต่อไปเลข 3 ช่องต่อไปเลข 4 และสุดท้ายที่เลข 5 มีทั้งหมด 5 หมายเลขนะ เดี๋ยวคุณครูปูจะให้เด็กๆเนี่ย เลือกดีกว่าเราจะให้คุณครูเตยเป็นตัวแทนเด็กๆนะ เลือกกันว่าคุณครูเตยอยากเลือกภาพปริศนาอะไรดี คุณครูเตยคะ เลือกหมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลข5ค่ะสีฟ้าค่ะ
คุณครูเตยเลือกหมายเลข 5 คุณครูปูให้ครูเตยดึงเองเลยพร้อมแล้ว 1 2 3 แทนแทนแทนอุ้ย คุณครูเตยเห็นอะไรคะ
สีเหมือนคล้ายๆกับเป็นแท่งๆค่ะ
โอ้เป็นแท่งๆยาวๆนะ
ยาว
ยังไม่รู้ เอ๊ะ เราอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งครูเตยเลือกหมายเลขอะไรดีคะ
ๆหมายเลข2ค่ะสีชมพู
หมายเลข 2 ปิ้ง
อุ้ย
อุ้ย เห็นอะไรเพิ่มมาคะครูเตย
สีค่ะมีสีเหลืองด้วยค่ะ
โอ้ มีสีด้วย คราวนี้คุณครูปูขอเลือกบ้างนะ คุณครูปูเลือกหมายเลข 3 ค่ะ พร้อมแล้วนะ 1 2 3 ปิ้ง ว้าว เห็นชัดขึ้นมาเรื่อยๆ อุ้ยดูสิ มันมีลักษณะเป็นแท่งๆ อุ้ยแต่มันมีหลายแท่งมากเลย แล้วมันก็มีหลายสีเลยนะคะคุณครูเตย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูเตยเปิดพร้อมครูปู ครูโบเลือกหมายเลข1ครูเตยเลือกหมายเลข4อ่ะพร้อมๆเด็กๆช่วยกันนับเลยนะ1 2 3ปิ้ง
โอ้
ว้าว คุณครูเตยคะภาพปริศนาเนี่ยที่ครูเอามาเนี่ยมันคือภาพของอะไรกันคะเนี่ย
ค่ะ ภาพนิ้วมือค่ะ
ใช่แล้วมันคือนิ้วมือนะคะ ทุกๆคนก็ต้องมีมือใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วมือเนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่ามือเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญแต่มือเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่สำคัญนะคะหน้าที่สำคัญของมือก็คืออะไรเอ่ยมีใครรู้บ้าง เดี๋ยวเรามาสังเกตมือเด็กๆลองชูมือของเด็กๆขึ้นมาสิคะ มือเรามีกี่ข้างคะครูเตย
มีสองข้างค่ะ
มีสองข้างมือซ้ายและมือขวา
ขวา
นอกจากนั้นก็จะมีเล็กๆตรงนี้คืออะไรคะเด็กๆนิ้วมือนั่นเองนะคะที่มือก็จะมีนิ้วมือด้วยนะคะลักษณะของมือแต่ละคนก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันคราวนี้หน้าที่ของมือก็คือใช้สำหรับ หยิบจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้คือหน้าที่ของมือนะคะหยิบจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆเวลาที่เราจะไปหยิบของนะเราก็ต้องใช้
มือค่ะ
มือ ใช้มือในการหยิบนะคะหรือว่าการจับสิ่งต่างๆวันนี้คุณครูปูก็มี เกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะมาดูที่ชาร์ตของเราดีกว่าวันนี้มีหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกตรงนี้เลยอันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะคุณเตยอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ฟองน้ำค่ะ
ฟองน้ำสีเหลืองนะคะต่อไปสีขาวเรียกว่าอะไรคะ
เอ๊ะใช่ก้อนเมฆหรือเปล่าคะคุณครู
เอ๊ะเด็กๆคิดว่าใช่ก้อนเมฆไหมคะ ไม่ใช่นะคะสีขาวๆตรงนั้นเรียกว่าสำลีนะคะสำลีนะต่อไปค่ะครูเตยสีเขียวๆตรงนี้เนี่ยเด็กๆจะรู้จักไหมนะ คุณครูเตยเคยเห็นที่ไหนคะ
เอ๊ะเหมือนสนามหญ้าหน้าบ้านเลยค่ะ
โอ้ แต่คุณครูปูเคยเห็นเวลาที่ คุณแม่ของคุณครูเนี่ยเอาเจ้าสิ่งนี้ไว้สำหรับล้างจานค่ะ เขาเรียกว่าสกอตไบรท์นั่นเองนะคะต่อไปสีเขียวตรงนี้คืออะไรคะคุณครูเตย
กระดาษลูกฟูกค่ะ
เป็นกระดาษลูกฟูกนะคะต่อไป โอ้อันนี้เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย นะ บางคนชอบเล่นอันนี้ก็คือ หินนั่นเองนะคะต่อไปตรงนี้ค่ะคุณครูเตยคืออะไรคะเนี่ย
กิ่งไม้ค่ะเด็กๆ
กิ่งไม้นะคะสุดท้ายมาดูด้านล่างกันโอ้โห ยาวๆแบบนี้เลยนะ เราเอาไว้สำหรับตีเส้น นั่นก็คือไม้บรรทัดและสุดท้ายคืออะไรคะ
กระดาษค่ะ
กระดาษคราวนี้คุณครูเตรียมอุปกรณ์มาหลายอย่างเลยคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าเราจับแล้วมันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงอวัยวะที่เราจะใช้นั่นก็คืออะไรคะคุณเตย
มือค่ะ
มือนั่นเองคราวนี้เราจะมาลองสัมผัสกันดีกว่าว่า อุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยเมื่อเราจับแล้วหรือว่าเราสัมผัสแล้วจะมีความรู้สึกเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฟองน้ำกันดีกว่า คุณครูปูจะจับที่ฟองน้ำนะคะฟองน้ำสีเหลืองนะ โอ้ จับลงไปแล้วรู้สึกว่าฟองน้ำเนี่ยมันนิ่ม มันยุบแล้วมันก็นิ่มนะคะมีความรู้สึกว่าจับแล้วมันนิ่มนะคุณครูเตยลองจับสำลีสิคะ
นิ่มเหมือนกันค่ะ
สำลีก็นิ่มเหมือนกันนะต่อไป แถวที่สองสกอตไบรท์นะกับกระดาษลูกฟูกลองเอามือนะคุณครูเอามือลูบคุณเตยก็ลูบ โอ้ยเวลาที่ลูบเนี่ย ครูปูรู้สึกว่าสกอตไบรท์เนี่ยมันแข็งนะคะแล้วก็พื้นผิวนะมันมีความขรุขระด้วยนะคะ ส่วนกระดาษลังเป็นยังไงคะครูเตย
ครูเตยรู้สึกว่ามันขรุขระแล้วก็เป็นคลื่นๆค่ะเรียบ
มันเป็นคลื่นๆนะคะกระดาษลังนะต่อไป ก้อนหินกับกิ่งไม้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาจับนะลองมือสัมผัสดูจับดู จากที่ครูปูจับเนี่ยก้อนหินเนี่ยนะคะ ผิวของก้อนหินเนี่ยจะมีลักษณะเรียบแต่ถ้าเราจับแรงๆเนี่ย กดลงไปเนี่ยมันแข็งมากเลยค่ะมันจะไม่เหมือนกับฟองน้ำนะถ้าฟองน้ำจะนิ่มแต่ถ้าก้อนหินเนี่ยแข็งมากๆเลยค่ะเด็กๆแล้วกิ่งไม้เป็นยังไงคะคุณครูเตย
กิ่งไม้นะคะลักษณะก็จะขรุขระค่ะแต่พอจับแรงๆนะคะก็จะแข็งเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย
มีความแข็งเหมือนกันเลยนะคะกิ่งไม้กับก้อนหินนะแล้วคราวนี้มาดูที่สุดท้ายแล้วนะคะระหว่างไม้บรรทัดกับกระดาษค่ะ คุณครูปูจับไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดเนี่ย พอจับไปแล้วมือของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าไม้บรรทัดเนี่ยมันเรียบ เรียบแล้วก็ลื่นๆไม่เหมือนกันกับที่จับสกอตไบรท์เมื่อกี้เลยและของครูเตยล่ะคะ
ของครูเตยนะคะเป็นกระดาษนะคะสัมผัสก็จะเป็นเรียบๆค่ะแล้วก็ลื่นๆเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้มือในการสัมผัสนะคะเราก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเพราะว่า สิ่งที่เราจับเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะไหนลองมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะ กลุ่มแรกฟองน้ำกับสำล
สำลีี
จับแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วนิ่มนั่นเองนะคะต่อไปสกอตไบรท์กับกระดาษลอนเป็นยังไงคะครูเตย
ขรุขระค่ะ
ขรุขระนะคะต่อไป ก้อนหินกับกิ่งไม้ค่ะเมื่อจับแล้วจะมีความรู้สึกคือแข็งนะคะและสุดท้ายไม้บรรทัดกับกระดาษค่ะเมื่อจับแล้วจะมีความรู้สึก
เรียบค่ะ
เรียบนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็ ให้ เด็กๆนะได้รู้จัก หน้าที่ของมือนะคะที่ใช้ในการสัมผัสนะคะแต่คราวนี้เมื่อเราสัมผัสแล้วเนี่ยเด็กๆก็ต้องรู้จักดูแล รักษามือของเราด้วยใช่ไหมคะครูเตยเราจะมีวิธีการรักษามือยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะหลังจากที่สัมผัสสิ่งต่างๆค่ะ
ใช่แล้วก็ช่วงนี้นะโควิดนะคะเวลาไปไหนจับอะไรเนี่ยต้องล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อความสะอาดของมือของเรานะคะนั่นคือสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำเป็นประจำในตอนนี้นะคะวันนี้คุณครูปูกับคุณครูเตยก็มาสอนเด็กๆในเรื่องของการสัมผัสอวัยวะที่ใช้นั่นก็คือมือนะคุณครูปูฝากการบ้านนิดนึงให้เด็กๆเนี่ยลองหันไปมองรอบๆบ้านของตัวเองนะคะแล้วก็ลองใช้มือของเด็กๆเนี่ยสัมผัสสิ่งต่างๆเช่นลองไปจับหมอนที่เด็กๆนอนจับผ้าเช็ดตัวนะคะหรือลองไปจับที่ภาชนะต่างๆที่อยู่ในบ้านแล้วเด็กๆพอจับแล้วให้ลองบอกความรู้สึกด้วยว่าจับแล้วเป็นยังไงนะคะค่ะเด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูปูกับคุณครูเตยก็ต้องไปก่อนแล้ว
มือค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย